ใจแม่น้ำจริง ๆ งานนี้ต้องยกนิ้วให้จ๊ะ นงผณีเลย ที่ประกาศชัดเจนว่าไม่ขอเอาความคู่กรณีที่ขับรถชนคุณพ่อ ถึงแม้ตำรวจจะมองว่าเป็นประมาทร่วม แถมยังมีช็อตซึ้งเดินไปกอดคนขับกระบะที่กำลังยืนร้องไห้ด้วย นี่สิเขาเรียกว่าเข้าใจโลก เข้าใจเพื่อนมนุษย์ของจริง มาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบชัดๆ จากปากของจ๊ะ อัปเดตอาการคุณพ่อล่าสุด รวมถึงเรื่องคดีความที่หลายคนจับตาดูอยู่ ตอนนี้ทางตำรวจเขาเปรยๆออกมาแล้วว่ารูปคดีน่าจะเป็นประมาทร่วม ฟังแล้วก็ต้องนึกภาพตาม เหตุการณ์มันเกิดจากความเข้าใจผิดกันคนละนิดคนละหน่อย ฝั่งคุณพ่อจ๊ะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็คงคิดว่ารถกระบะจะชะลอ เพราะตรงนั้นมีลูกระนาด พอเลี้ยวปุ๊บ ทางฝั่งรถกระบะเองก็คงคิดว่ามอเตอร์ไซค์พ่อจะขี่ตรงไป ไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยวตัดหน้าแบบนั้น จังหวะนรกมันก็เลยเกิดขึ้น ตูมเดียวกลายเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่หัวใจของลูกสาวคนนี้ จ๊ะปักธงในใจไว้แน่นปึ๊กเลย ว่าไม่ว่าผลทางกฎหมายจะออกมายังไง จะเป็นประมาทร่วม พ่อเราผิด หรือต่อให้รถกระบะผิดเต็มประตู จ๊ะบอกเลยว่าจะไม่มีการเอาผิดใด ๆ ทั้งสิ้น คือไม่ฟ้อง ไม่เรียกร้อง ไม่เอาเรื่องอะไรเลย มองว่ามันคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ แล้วเชื่อไหมวันเกิดเหตุจ๊ะเล่าว่าตัวเองก็สติแตกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันตอนเห็นพ่อเจ็บ แต่หันไปเห็นพี่คนขับกระบะยืนร้องไห้ตัวสั่น จะเดินเข้าไปกอดเขาเลยนะ บอกให้พี่เขาใจเย็นๆ ทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คือแทนที่จะโกรธกลับกลายเป็นฝ่ายปลอบใจคู่กรณีซะงั้น นี่แหละน้ำใจคนไทยที่หาได้ยากในสมัยนี้ ส่วนฝั่งคู่กรณีเองตอนนี้บอกเลยว่าขวัญเสียหนักมาก จ๊ะบอกว่ายังคุยโทรศัพท์กันอยู่เรื่อยๆ พี่เขาอยากจะมาเยี่ยมพ่อจ๊ะใจจะขาด แต่ติดที่พ่อยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อ หมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยม ก็เลยตกลงกันว่างั้นถือเคล็ดนะ รอพ่อตื่นลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ ค่อยมาเจอกันมาคุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา แต่สิ่งที่พี่เขากลัวที่สุดตอนนี้ไม่ใช่จ๊ะ แต่เป็นนักข่าว จ๊ะบอกว่านักข่าวตามไปถึงบ้านเขา จนเขาไม่กล้าให้สัมภาษณ์ ไม่กล้ากระดิกตัว จ๊ะก็เลยฝากขอร้องนิดนึงว่าเข้าใจว่าอยากได้ข่าว แต่ขอจรรยาบรรณนิดนึง ให้พื้นที่พี่เขาได้หายใจบ้าง เขาแค่คนธรรมดาที่กำลังตกใจ อีกคนที่ขาดไม่ได้ในงานนี้คือบิ๊ก ผู้ชายที่อยู่ข้างๆจ๊ะตลอดเวลา ทุกช่วงวิกฤตจะมีบิ๊กคอยจับมือ ดึงสติ คอยบอกให้จ๊ะอยู่กับความเป็นจริง ให้มองเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติพอมีคนคอยเตือนสติแบบนี้จ๊ะก็เลยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้แบบมีสติ ไม่ฟูมฟายจนเสียงานเสียการ ฟังเรื่องนี้จบแล้วมันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างนะ สังคมเราทุกวันนี้บนท้องถนนมีแต่คนหัวร้อน ขับปาดกันนิดหน่อยก็คว้าอาวุธลงมาเคลียร์ หรือด่าทอกันหยาบคาย แต่เคสของจ๊ะทำให้เห็นว่าการให้อภัยและความเข้าใจมันมีค่ามากกว่าการเอาชนะคะคานกันทางกฎหมาย อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เพราะต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายจะหลบ หรืออีกฝ่ายจะหยุด บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าการขับรถต้องระวังเผื่อคนอื่นเสมอ อย่าคิดแทนคนอื่นว่าเขาจะเบรก แล้วคุณล่ะคิดว่าถ้าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์แบบจ๊ะ พ่อเจ็บหนักขนาดนี้ จะมีสติและใจกว้างให้อภัยคู่กรณีได้แบบนี้ไหม ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดู ถ้าชอบการเล่าข่าวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารประเด็นร้อนในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ